งงงเหมือนกันนะ
<laughs>
มันเปลี่ยนโลก
แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะเริ่มแบบ blend เข้าหากันแล้วเพราะเมื่อกี้เห็นจังหวะแบบคุณแบบร้องเพลงคู่กันมันเริ่มแบบเริ่มเข้าที่แล้วถูกไหมครับความตื่นเต้นเริ่มหายไปอ่ะก่อนอื่นเลย
อ่าครับผม ครับผม
force บุ๊คอยู่ตรงนี้อยากจะให้แนะนำทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็รับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์แฟนเพจ Facebook ของ Destiny กันก่อนเลยครับ
อ่าก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม แล้วก็คนดูในไลฟ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีแฟนๆทางบ้านด้วยนะครับที่ไม่สามารถมาวันนี้ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราเป็นทีมหน้าจอแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากแฮชแท็กให้ผมด้วยนะครับ
อันนี้เป็นพ่อค้าไป เป็นพ่อค้าไปแล้ว
เป็นข้อความนะครับผม
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ฝากแฮชแท็กฝากแฮชแท็กให้ด้วยนะครับ
กดตะกร้าด้านล่างด้วย
ใส่ตะกร้าได้ด้วยใส่ตะกร้าไว้ด้วยอ่ะแต่เห็นบอกว่าทำงานหนักช่วงนี้เป็นเด็กกองแต่ว่าเห็นว่าคุณทั้งสองคนช่วงนี้
ใส่ตะกร้าได้
fit and firm มาก
ครับผม
ออกกำลังกายอย่างหนัก
สุดๆครับผม
มี นอกเหนือจากการออกกำลังกายดูแลเรื่องสุขภาพแล้วผิวหน้าของคุณมีวิธีในการดูแลยังไงแชร์เคล็ดลับหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
อ่าเริ่มที่บุ๊กได้เลยครับ
ได้เลยครับ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นึกว่าฟอสจะแบบว่าอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มก่อนเลยครับ
อ่ะเอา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 แบบเอาแบบจริงๆเลยใช่ไหมครับอ่า
อ่าจริงๆเลยครับ
ก็เอาจริงก็ขยันขยันทาครีมทามอยเจอไรเซอร์ใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยขยันเข้าคลินิกด้วย
อ่า ครับ
อ่า
อ่าก็คือพื้นฐานเลยเราแบบว่าคลีนให้สะอาดก่อนแล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์เพื่อให้หน้าเรามันมีความชุ่มชื้น
ใช
แล้วก็ใช้คลินิกเป็นตัวช่วยในการเสริมเข้าไปอีก
่ ใช่แล้วครับใช่เป็นพวกเลเซอร์เลเซอร์อะไรต้อง
อ่า ว่า
Destiny คลินิกเท่านั้น
ถูกต้องเลยเดี๋ยวเรามาแนะนำกันว่ามีโปรแกรมอะไรที่จะมาแนะนำน้องฟอนน้องบุ๊กด้วย
ครับผม
อ่ะน้องฟอนล่ะครับเทคนิคในการ
ผมก็เหมือนกันครับนอกจากการกินอาหารที่ดีออกกำลังกายแล้วก็การพักผ่อนที่ดีนี่เราต้องมี
ครับ
option เสริม
อ่า
อ่าก็คือเราต้องไปคลินิกนั่นเองครับผมใช่
ก็คือคลินิก
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ที่ไหนครับ
Destiny คลินิกเลยครับ
ที่โอ้โหขอบคุณมากครับต้อง Destiny คลินิกเห็นบอกว่าอาหารการกินต้องดีนี่คือต้องกินไข่วันละหนึ่งแผงหรือเปล่า
คือเล่าก่อนคือคือคือไข่เป็น
อันนี้
option ว่าผมไม่ได้เอาอาหารมาเอง
อ่า
ผมก็จะขอให้แม่ๆที่กองเขาทำมื้อให้มื้อละสิบ
มื้อละสิบ
ใช่
สามมื้อก็คือสามสิบหนึ่งแผงพอดี
สามสิบใช่ครับ
โหอันนี้คือ standard หนึ่งวันเลยหรือเปล่า
วันเดียวครับวันเดียว
วันเดียวแล้วเรากินกับเขาด้วยไหม
ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆล่าสุดไปออกกองไอ้ฟอสบอกว่าให้กินเท่านี้เท่านี้ล่าสุดที่บุ๊คที่ฟอสส่งมาใช่ไหม
อ๋อ
ให้กินอกไก่สองร้อยกรัมแล้วก็ข้าวคือบุ๊คพยายามเพิ่มน้ำหนักอยู่ช่วงเนี้ยโอ้โหบุ๊คพยายามนั่งกินอ่ะบุ๊คกินครึ่งทิ้งครึ่งอ่ะคือมันเยอะมากๆครับ
อ่าครับ เออใช่สองร้อยกรัม
นี่กินกินกินเข้าผมอ่ะ
อ่ะอย่างนี้ครับให้เห็นภาพง่ายๆประมาณแบบในฝ่ามือผมอะประมาณสองร้อยกรัมได้
ใช่
อ่า
คืออกไก่จะชิ้นประมาณนี้เลย
อ่าประมาณนี้ อกไก่ชิ้นประมาณนี้อ่ะอ่ะอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งครึ่ง
อ่า
อ่าใช่แบบ จานอ่ะ
เต็มจานแล้วเราผ่าน
ใช่
process อะไรในการกินอกไก่นั้นครับหรือว่าแบบว่าเป็นต้มเฉยๆเลย
ต้มเฉยๆเลย
ก็คือ force บอกให้กินแค่ต้มอย่างเดียว
หมักแล้วก็ต้ม
มันก็ก็เราเราก็ไปซื้อแบบที่มันเป็นแพ็คที่เขาแบบ
อ่าเป็น
หมักมาให้ มันก็จะมีพวกรสบาร์บีคิวหม่าล่าพริกไทยดำพริกสดอะไรอย่างเงี้ย
กินง่ายขึ้น
กินง่ายใช่
อ่าโอเคก็คือเป็นเทคนิคที่ได้จาก force เราก็เลยแบบกินได้
พยายามจะลองกินตาม
ยังกินได้ครึ่งหนึ่งอยู่
ไม่รอด กินครึ่งทิ้งครึ่ง
แต่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็น่าจะกินตามเขาได้แล้วล่ะดู
อ่าใช่ใช่พยายามอยู่ครับพยายาม
ก็บอกให้เขาไปกินอย่างอื่น พวกแบบพวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยพวกกุ้งพวกเออได้ได้
อ๋อเป็น เสริมได้เพราะจริงๆโปรตีนมันมาจากหลายๆทางเนาะ
ได้หลายทาง
อย่างที่บอกว่าอาหารการกินก็เป็นส่วนการพักผ่อนรวมถึงการดูแลขั้นพื้นฐานแต่ว่าวันนี้เราอยู่ที่
ใช่ครับ
Destiny Clinic แล้วเรามีโปรแกรมที่มาแนะนำน้องๆแล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่ด้วย
ใช่ครับ ครับผม
ให้ Destiny Clinic เป็นตัวช่วยแล้วก็เสริมในเรื่องของความหล่อความดูดีกับทุกๆคนได้
ใช่ครับ ดูแลตัวเองมันจะไปไวถ้าวิ่งเข้าคลินิกได้ยังไง
เออเฮ้ยถูกต้องครับ
เชื่อผมครับทุกคนผมพิสูจน์มาแล้ว ถึงมือหมอไวกว่าเยอะครับ
confirm โดย force
ให้คุณหมอช่วย
จบครับผมแต่วัยใกล้สามสิบอย่างผมแล้ว
เฮ้ยโอ้โหพอ
ผมต้องผมต้องยกกระชับแล้วครับตอนนี้
พอพูดถึงแบบสามสิบแล้วสะเทือนใจเลยครับ <laughs> ด้านนี้นี่แบบเริ่มสั่นแล้ว
เราไม่คุยเรื่องสิวแล้วตอนนี้ เราคุยเรื่องยกกระชับกันแล้วตอนนี้
สิ สิว
หางหางตาเราเริ่มมีริ้วรอยแล้ว
สิวมันเด็กๆฮอร์โมนเริ่มหมดแล้ว ตอนนี้ต้อง
เฮ้ย ยังหรอก
ต้องยกต้องต้องเรียกอะไรต้องยกกระชับแล้วอ่า
ต้องยกกระชับ
อ่า
อ่ะพูดถึงยกกระชับมีเลยตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของการยกยกกระชับที่ Destiny Clinic เฟ้นหามาให้กับทุกๆคนที่นี่แล้วกับตัว
ครับผม
Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ Gold Standard
อ่า ลองขยับไหมขยับขยับไหม
คุ้นคุ้น ขยับได้ครับ คุ้นคุ้นไหมครับกับคำว่า Thermage
คุณมากครับ
คุ้นมากใช่ไหมครับแต่ว่าพี่จะบอกว่าที่ Destiny Clinic ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เพราะว่าเขามีคำห้อยท้ายที่เป็น เอฟ แอล เอ็กซ์ เพราะว่าเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ในการทำ Thermage
อ่า
ความต่างในตัวแรกตัว F ตัวนี้มาจาก faster คือหัวในการปล่อยพลังงานของเขามีความใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นจากเดิม สามคูณสาม ตอนนี้เป็น สี่คูณสี่
โอ้
เท่ากับมันจะปล่อยพลังงานได้มากขึ้นใช้เวลาน้อยลงนั่นหมายความว่าเราจะใช้เวลาในการทำ Thermage ตัวนี้เร็วขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่า
อ่ายังไม่หมดเพราะว่าเรามีในส่วนของตัว L ที่เป็นอัลกอริทึม
ครับผม
ครับผม
อัลกอริทึมตัวนี้ทำหน้าที่โดยการวัดความต้านทานของผิวแล้วครับลองหันไปมองกันดูว่าระหว่างหน้าผากเราแก้มเราตรงคอเรามีความต้านทานที่ต่างกันเราอาจจะมองด้วยสายตาสายตาอย่างเดียวไม่ได้ลองสัมผัสดูได้ครับว่าตรงหน้าผากกับแก้มมัน
อ๋อต้องสัมผัสด้วยเหรอครับ
ใช่ครับมันจะมีความตึงหรือความเด้งที่ต่างกันเห็นไหมครับอ่าเฮ้ย
อ่า อ่ะยังตึงอยู่ยังตึงอยู่
อ่ะยังตึงอยู่แต่ถ้าอยากจะแบบว่าใครที่บอกว่าอยากจะเก็บให้มันชัดขึ้นอ่าหรือว่าเริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้วตัวนี้
ครับผม อ่า
ครับผม
เพราะว่าอัลกอริทึมตัวนี้เข้าไปจับในแต่ละส่วนแล้วก็ปล่อยค่าพลังงานให้เหมาะกับพื้นผิวตรงนั้นเช่นพื้นที่ตรงหน้าผากมีความต้านทานแบบหนึ่งก็จะปล่อยพลังงานให้เหมาะสมกับตรงนั้น
อ่าก็คือ เขาฉลาดแหละใช่ไหมครับ
ฉลาดขึ้นใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะมีตัวจอมอนิเตอร์ตัวเนี้ยให้คุณหมอได้ดูอยู่ตลอดเวลาว่าการทำ Thermage ครั้งเนี้ยมันลงเข้าไปถึงชั้น SMAS หรือเปล่า
อ่า
เพราะปกติการยกกระชับต่างๆ อย่างที่น้องๆ หรือหลาย ๆ ท่านรู้ว่าเราจะยกกระชับเราต้องเข้าไปถึงชั้น SMAS เพื่อเป็นการผ่าตัดเก็บยกกระชับต่างๆ
ครับผม
แต่โปรแกรมตัวนี้ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำทำเสร็จกลับไปออกกองต่อได้เลย
อ่าจริงๆผมว่าดีนะเพราะว่าเอาจริงต่อให้ไม่มีปัญหานะครับก็ทำได้เพราะว่าการที่เราทำเขาเรียกว่าไงอะทำป้องกันทำป้องกันไว้เลยนี่มันก็ช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยเขาเรียกว่าไงอะพวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยเออมันมันมามันมาได้ช้าขึ้นเราก็หน้าเป็นอมตะได้ไวขึ้นนะครับผมทุกคนอ่
ใช่ครับ ครับ ดูดีอยู่ตลอดเวลา เฮ้ย โอ้โห ถูก
ไม่ต้อง
า
ต้องเลย
ไม่ต้องรอให้เกิดปัญหา
ไม่ต้องรอให้เกิดปัญหาครับ
ใช่ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน
ดักไว้ก่อน
ถูกต้องอย่างที่น้องฟอสบอกเลยเพราะว่ามันนอกเหนือจากการรักษาแล้วจริงๆการรักษามันจะเป็นช่วงท้ายๆของการรักษาเนาะแต่ถ้าสมมุติเรา
อ่าใช่ครับ
maintain มันไว้ตั้งแต่แรกผิวหน้าของเราหรือว่ารูปหน้าของเรา maintain มันไว้ได้ตั้งแต่แรกมันก็จะดูดีอย่างต่อเนื่องเหมือน
ใช่ครับผม
พี่แอฟของเรานี่เองที่เป็น brand ambassador คนสวยของเรา
ต้องครับ
อยู่กับ Destiny มาตั้งแต่วันแรก
ครับผม
จนตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดด้วยกันแล้ว
สุดยอดครับ
อ่า
ยังไม่หมดเหลืออีกหนึ่งตัวครับตัว X ตัว X ตัวนี้คือ Experience นั่นเอง
อ่า
สงสัยไหมครับว่า Experience ตรงนี้มันต่างจากยังไง
ยังไงครับผมมัน
ปกติ อ่ะ
ต่างกันยังไงฮะ
มันต่างกันตรงที่ปกติหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์ในการทำ Thermage อีกแบบหนึ่งแต่ตัวนี้มี
ครับผม
Cooling Effect ช่วยลดในเรื่องของอาการผิวไหม้ผิว burn ทำ
อ่
อ๋อ
ให้การทำ Thermage ของเราดูสบายมากยิ่งขึ้นผ่อนคลายเหมือนการทำสปาเลย
า
เอาเรื่องของความเย็นเข้ามาช่วยใช่ไหมปลอบประโลมอ่า
ถูกต้องเลย อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว Thermage ตัวใหม่ที่แนะนำแล้วก็ที่สำคัญนอกเหนือจากการยกกระชับเขาจะช่วยไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเหมือนที่น้องฟอสบอกว่าคอลลาเจนของเราเริ่มทำงานน้อยลงหรือผิวหน้าของเรามันเริ่มแบบพอเลขสามแล้วคอลลาเจนมันลดลง
ครับผม เริ่มคอลลาเจนเริ่มไม่ค่อยผลิตละ
อ่าถูกต้องตัวนี้จะเข้าไปกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราทำให้ผิวของเราดูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นดูเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อ่า
บุ๊กบุ๊กเดี๋ยวเสร็จงานใช่ป่ะเดี๋ยวเราเช็ดหน้าแล้วเราขึ้นไปเลยเดี๋ยวได้
อ่าพี่พี่คอน
ทำเลยดีกว่า
พี่พี่ consult ครับเดี๋ยวขอคิวให้น้องๆได้เลยนะอันนี้ได้เลยจริงๆบอกว่า
ทำเสร็จหลบรถติดไงฮะ
ได้เลยเพราะว่า
อ่า
อ่า
ใช้เวลาไม่นานด้วยจริงๆแบบว่าอยากจะบอกว่าถ้าน้องๆช่วงนี้เป็นเด็กกองเนาะหรือแบบมีเวลาออกอีเวนต์สักแป๊บนึงอ่ะใช้เวลาประมาณแบบไม่เกินหนึ่งชั่วโมงตัวเนี้ยโปรแกรมตัวนี้
อ๋อสบายเลยจริง
สบาย
รถหายติดพอดี
ถูกต้อง
ทำปุ๊บเรียบร้อยครับ
ดูดีแน่นอน
ดูดีเลยครับผม
แล้วถ้าสมมุติแบบว่าก่อนทำกับหลังทำลองทำให้ท่าให้ดูหน่อยไหมครับว่าถ้าสมมติก่อนทำกับหลังทำเรามี react ยังไงบ้าง
ก่อนทำหน้าตาก็โยนนิดนึง
บนบนหมองบนหมองบนหมอง
ทำทำแล้วปุ๊บ
หน้าแบบเหมือนอีโมจินิดนึง
ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่ยิงยิงมายิงเธอมามา
ป๊อก โอ้โหหล่อแบบนิ้วดีดเลย <laughs> อ่ะอันนี้เป็นตัวตัวแรกในหมวดของการยกกระชับแต่สำหรับหลายคนเริ่มเริ่มกังวลในเรื่องของผิวแล้วเพราะว่าเห็นว่าน้องฟอสก็มีไปเล่นกีฬากลางแจ้งด้วย
ครับ
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
อ่ากีฬาที่แบบว่าเล่นกีฬาทางน้ำถูกไหมครับ wake surf
ใช่ครับ wakesurf wakeboard
หลังเรือ ตัวเนี้ยมันจะช่วยได้ เพราะว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งขออนุญาตยกมือก่อนเลยพี่ก็เล่นกีฬา wakeboard
อ่าอ่า
อ่ามันก็จะต้องเจอแดด พอหลังจากที่เราเล่นเสร็จกลับมาผิวแบบผิวแห้งๆผิวไหม้ผิว burn ทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ อยู่ในน้ำอะเนาะครับมันแบบ
ตัวนี้ช่วย ทุกอยู่ในน้ำด้วย ตอนเราอยู่ในน้ำเราไม่รู้สึกเนาะแต่พอขึ้นมาหลังจากนั้นอ่ะมันแห้ง
ไหม้เลย
ไม่เลย
ผิวไหม้เลย
ผิวไหม้บางทีลอกด้วย
กันแดดเอาไม่อยู่
ใช่
ต้องต้องต้องเขาเรียกว่าไงต้องใส่ชุดแบบแขนยาว
ถูกต้องครับปิด
แต่ใส่แขนยาวมันก็ไม่มันไง
มันไม่เท่ด้วย
มันแบบว่ามันมันเขาเรียกว่ามันอุ้มน้ำเอออุ้มน้ำ
มัน move ยากมัน move ตัวยาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพรุ่งนี้ผมไปวิ่งด้วยโดนแดดเหมือนกัน
อ่า มีโปรแกรมตัวนี้แนะนำเลยเป็นโปรแกรมที่นิยามง่ายๆ
อ่า
ถ้าสมมติใครที่บอกว่ากลัวจำชื่อโปรแกรมต่อไปนี้ไม่ได้ ให้เดินเข้าไปที่ destiny Clinic แล้วบอกว่าโปรแกรมพี่แอป เพราะเป็นโปรแกรมที่โปรแกรมพี่แอป
แบบอะไรนะครับ พี่อ๋อพี่แอ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าพี่แอปเข้ารับบริการโปรแกรมตัวนี้อย่างต่อเนื่องกับ
ฟทักษรอ๋อ
Superstar White ดี เอ็น เอ ครับ
อ่
อ่า
มันทำมันทำอะไรบ้างครับ
า
ตัวนี้
โปรแกรมพี่แอป
อ๋อตัวต้น
จะเป็นการผลักวิตามินเข้าสู่ผิวของเรานะครับ
อ๋อ
เป็นการทำให้ผิวของเราย่นความเสื่อมของผิวได้เร็วขึ้น แล้วก็เข้าไปกระตุ้นในเรื่องของการสร้างกลูตาไทโอน แล้วก็ยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินที่เป็นสีดำสีน้ำตาลนี่แหละ
อ่า
ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูมีออร่า
นี่ถ้าผมอยากดูดีมีออร่าเหมือนบุ๊กนี่ผมต้องทำโปรแกรมนี้เลยใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เลย โอ้โห จริงๆ คนสองคนก็มีออร่าทั้งคู่
ไม่คุณก็มีออร่าอยู่แล้ว
อะไรนะฮะ
คุณก็มีออร่าอยู่แล้ว
เอ้ย
พูดดังกว่านี้ได้ไหมอะ
เดี๋ยว อันนี้คือคือเทคนิคในการตีกระทบชิ่ง
ไม่มันคือการอวยกันเองอวย
คือเราอวยกันเอง
อ่า
กันเอง
ครับผมเราเราเราอวยกันเอง
ตีกระทบตีกลับไปเขาก็ต้องอวยกับเราอ่า
ใช่ เราอยู่กันแค่นี้แหละครับ
โอ้ยอันนี้ผมกล้าการันตีว่ายืนอยู่ตรงนี้คุณทั้งสองคนมีออร่า
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำหรับใครที่เริ่มรู้สึกว่าผิวเริ่มหมองคล้ำแล้ว
อ่า
อยากจะให้ผิวของเราดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตรงผิวของหน้า
อ่า
ผิวหน้าของเรา ผิวในร่างกายของเรามันก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากเมล็ดทับทิมที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย
ครับผม
อ่า ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเลย ก็เวลาเดินเข้าไปที่ Destiny Clinic